ไปเอาไอติมกับพี่ลิพี่ลิจะพาซื้อไอติม บอกพี่เขาเลย เอาที่ไปเอาสิ มาลีมาจับน้องไปเอาไอติมนี่เนี่ยน้องมาเอาไอติม นู่นนู่นนู่นไอติมได้แล้วนู่นน่ะ สวัสดีค่ะก่อนสิ เหลืออีกอันนึงเหลืออีกอันนึงเอาให้น้องก่อน ขอบคุณค่ะด้วยนะ เหลืออีกอันนึงมาเรีย ขอบคุณค่ะด้วยนะ มาถ่ายรูปยิ้มหวานหน่อยกินไอติม เนี่ย